สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนช้างไทยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ ต้นสับปะรดสวยๆนะคะ จากคุณนุนะคะ คุณนุบุษราคำนะคะ ที่ได้เข้ามาส่งเข้ามาเมตตาให้กับพวกเราหมู่บ้านชาวเขานะคะ ทั้ง 19 เชือกนะคะ วันนี้สองคันรถกระบะนะคะ ตอนนี้มาแล้วเด้อคันแรกนะคะ นี่คุณตาก็กำลังมาถึงนะคะ กำลังเอามาลงไว้นะคะ คันแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ให้พ่อควานแม่ควานนะคะ มาแบ่งกันนะคะ โอ้ มีแต่ต้นใหญ่ๆ สวยๆ เลยนะคะ สาวๆ ก็คงจะชอบมากๆ เลยนะคะ นี่คันที่สองก็มาเตรียมพร้อมแล้วนะคะ อันนี้เป็นคันแรกที่มาลงเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นคันที่สองนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณนุนะคะ บุษราคำที่เมตตานะคะ มอบอาหารให้กับน้องช้างทั้ง 19 เชือกนะคะ เป็นต้นสับปะรดนะคะ สวยๆ นะคะ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ เมตตาน้องช้างก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บารมีพระครูประกำ บารมีคชสารไทย บารมีพญาเอราวัณนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ กิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เรียกให้พ่อควานแม่ควานเนาะนะคะ มาแบ่งกันนะคะ ได้มาแบ่งกันนะคะ
นี่แหละ มันได้ชุ่มนี่แหละ น้อยวันจันทร์ วันเสาร์
สุกพอดีแล้ววันจันทร์ เฮิมเฮิม
รถคันดำๆ นั่นนะ รถคันดำๆ นั่นนะ
ก็มีในช่อง จ้า แล้วตอนนี้พ่อควานแม่ควานนะคะ ก็ช่วยกันแบ่งนะคะ แบ่งเป็นกองๆ เนาะ 19 กองนะคะ ให้เพื่อนๆ ทุกคนทุกเชือกนะคะ ได้เท่าๆ กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีของปางเราเลยนะคะ เวลามีแม่ๆ พี่ๆ ท่านไหนนะคะ ส่งของมาให้เนาะ ก็จะแบ่งกันแบบนี้นะคะ ก็จะแบ่งให้ได้เท่าๆ กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นสับปะรดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะคะ พวกเราก็จะให้เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ได้เท่าๆ กันหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็นับนะคะ แบ่งเป็นกองๆ นะคะ ก่อนที่จะได้เรียกให้กับ เพื่อนๆมาเอาเนาะนะคะ เพื่อนๆคุณตาคุณยายพ่อควานแม่ควานบางท่านก็ตอนนี้ก็ยังไปตัดเกี่ยวหญ้าอยู่เนาะนะคะ ก็จะต้องแบ่งไว้ให้นะคะ แบ่งกันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ จะได้แบ่งให้แต่ละคนเอาขึ้นรถไปเลยนะคะ พ่อควานแม่ควานแต่ละคนก็เอา รถเข็นนะคะเอารถกระบะมาใส่บ้างเอารถเข็นมาใส่บ้างนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สาวสวยใจดีนะคะ พี่นุนะคะบุษราคำที่เมตตาพวกเราหมู่บ้านชาวเขาทั้ง19เชือกนะคะ ให้ได้มีต้นสับปะรดสวยๆไว้ทานนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เมตตาสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นอ้อยเป็นผลไม้นะคะ หรือเป็น ข้าวสารอาหารแห้งนะคะของปันสุขของปันใจนะคะ หรือว่าต้นสับปะรดมาให้น้องช้างก็ดีนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะคะ ขอให้บุญกุศลหนุนนำนะคะ ให้ท่านร่ำรวยนะคะ กิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุดท้ายก็ขอฝากช่องพังลำดวนช้างไทยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำดวนเดือนเพ็ญนะคะ แล้วก็ครอบครัวของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ